ทุกคนมีความเจ็บมีความปวดร้าวอยู่ในใจ มันเหมือนกับภาพที่มันมี crack เนี่ยครับ จะซ่อม crack ในหัวใจของทุกคนยังไง
สวัสดีครับพี่คุณผมกวงจาก The Standard Pop นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผม
วันนี้เดี๋ยวเล่าให้ผู้ชมฟังก่อนว่าผมจะเนื่องจากภาพยนตร์ที่กำลังจะออกมาที่ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ
ครับผม
Cracked หรือว่าภาพหวาด
ครับผม
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพวาด
ใช่ฮะ
เนาะแล้วก็พี่คุณรับบทเป็นทิมที่เป็นนักซ่อมนักซ่อมภาพวาดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราผมก็เลยขออนุญาตเป็นกิมมิคสนุกสนุกลองไปหยิบภาพใน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
Instagram ของพี่คุณหลายๆภาพ
ที่ผมต้องซ่อมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับที่อาจจะต้องซ่อมหรือไม่ซ่อมก็ได้แต่ว่าเราลองคุยกันดูว่าเฮ้ยแต่ละภาพเหล่านั้นเนี่ยมันมีความหมายกับพี่คุณอย่างไรและถ้าสมมติว่าเออมันอาจจะต้องซ่อมจริงๆพี่คุณอยากซ่อมอะไรในภาพหรือว่าเหตุการณ์เหล่านั้นบ้างไหมนะครับเป็นกิมมิคสนุกๆนะครับภาพแรกครับพี่คุณโพสต์ไว้เมื่อวันที่
<laughs> เออครับผม ครับผม ครับ อ๋อได้ได้ ได้ครับผม
ยี่สิบแปด มิถุนายนมิถุนายน สองพันยี่สิบ เป็นภาพนี้ครับคุณขออนุญาตครับ
อ๋อ ถ่ายเมื่อปีเก้าสี่นะครับผมหนึ่งเก้าเก้าสี่
ใช่ครับมีหลักฐานเรียบร้อยนะครับตอนนั้นพี่คุณก็อายุหกขวบ
อืม ใช
ใช่ไหม่ ฮะโอเค
ตอนนี้น้องชลินเพิ่งเกิด ผมเห่อน้องมากครับ
เออน้องโอเค
แล้วก็น้องก็จะ เราก็จะเป็นเตียงใหญ่ที่นอนกันทั้งครอบครัวนะฮะ แล้วน้องก็ด้วยความที่เขาเป็นยังเป็นเด็กทารกอยู่ก็จะมีเปลหลายคืนมากที่ผมจะลงไปนอนกับน้อง ไปนอนกล่อมน้องกอดน้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า โอเค
ก็เป็นช่วงเวลาที่ เพราะเป็นช่วงที่รู้สึกจะ พ่อแม่จะย้ายกลับมาจากอเมริกา ผมตอนนั้นย้ายกลับมาตอนผมสองขวบก็อยู่บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทาวน์เล็กๆครับ ก็อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็นอนนอนคือนอนเตียงใหญ่ด้วยกันหมดเลยอะไรอย่างงี้ทั้ง
อืมอืมอืม โอเค
ห้าคน
สำหรับพี่คุณในช่วงเวลาเด็กๆตอนนั้นนะการมีครอบครัว ที่อบอุ่นแบบที่บอกการมีน้องมีคุณพ่อคุณแม่มันสำคัญกับชีวิตและจิตใจของพี่คุณยังไงบ้าง
ครับผม ผมว่ามันมันสำคัญมากเพราะว่ามันเหมือนกับไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จขนาดไหน ถ้าเราไม่มีความรักความอบอุ่น จากครอบครัวตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนกับเป็นเป็น crack
อ่า <laughs> ไม่ได้ตั้งใจขายของหรอกนะ
ไม่ไม่ไม่ตั้งใจขายของนะ มันจะเป็น crack ในหัวใจจริงๆนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับถึงแม้ว่าเราจะรวยขนาดไหน แต่ถ้าเราไม่มีความรักตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะแบบอะไรสักอย่างมันขาดหายไปในชีวิตนะครับผมซึ่งผมว่าการมีครอบครัวที่สำที่อบอุ่นเนี่ยสำคัญมาก
<laughs> อืม อืม โอเคถ้าไม่นับภาพนี้ครับผมให้พี่คุณลองนึกถึง ภาพเหตุการณ์ในชีวิต
ครับ
ที่เกี่ยวกับครอบครัว
ฮะ
ที่สำคัญกับพี่คุณมากๆที่ส่งผลกับพี่คุณมากๆที่พี่คุณประทับใจมากๆสักหนึ่งภาพมันน่าจะเป็นภาพเหตุการณ์ไหนครับ
อืม ถ้าเอาจำให้ที่แม่นที่สุดก็น่าจะเป็นตอนที่ผมเดบิวต์เป็น ทู พี เอ็ม นะครับก็เป็นเวทีแรกที่ผม จะต้องไปขึ้นแสดงนะครับ แล้วก็ ทั้งครอบครัวบินมาจากเมืองไทย มีบินมาจากอเมริกาด้วยเพื่อมาดูที่เกาหลีนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันกับกับเพื่อนๆวง ทู พี เอ็ม อย่างเงี้ยครับ มันเป็นมันเป็นเหมือนกับเป็นก้าวแรกของชีวิตผมในด้านการทำงาน
อืม
ซึ่ง เป็นอะไรที่ยังประทับใจอยู่ทุกวันนี้ครับผม
ทีนี้ลองนึกกลับไปเป็นภาพเหตุการณ์ตอนวัยเด็กเหมือนกันครับ ทีนี้แล้วก็ลองสวมบททิมดูแล้วกันนะฮะ
ครับ
อาจจะต้องซ่อมแซมอะไรบางอย่างในภาพภาพหนึ่ง ของช่วงชีวิตวัยเด็ก มีสักภาพสักช่วงเวลาไหมที่พี่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าซ่อมได้มันอาจจะสมบูรณ์กว่านี้
ผมว่าไม่นะฮะ
โอเค
เพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ย คืออย่างการเป็นครอบครัวมันไม่จำเป็นต้องคนที่เรารักกันด้วยใจจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเราต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าอยู่ด้วยกันทุกๆวินาทีอาจจะทะเลาะกันมากกว่านี้ ซึ่งความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ก็โอเคครับดีมากครับผม
โอเค ครับ ไม่มีอะไรต้องซ่อมนะครับโอเค
ใช่ครับผม
ภาพต่อมาครับ โพสต์เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้วนะ
เป็นภาพนี้นะครับ
อื
อ่ะภาพของวง
ม
ทู พี เอ็ม เป็นยังไงบ้างครับ วันบรรยากาศในวันนั้น
เอ่อคือ
ความรู้สึก
ภาพนี้เป็นเราเราเราไปถ่าย รู้สึกว่าจะเป็น Season Greeting หรือว่าอะไรสักอย่าง
ครับ
<laughs> ก็จำไม่ได้ เพราะเพราะช่วงนั้นช่วง comeback ที่ถ่ายเยอะเหมือนกันถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็เป็นจริงๆเป็นช่วงเวลาที่ผมรอคอยมาห้าเกือบหกปีเพราะว่าเพื่อนๆเข้ากรมกันแล้วก็ผมก็รอ
ใช่
เวลาที่เราจะ comeback กันมาแบบนานๆหลายปีอยู่เหมือนกันก็เป็นเวลาช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็สนุกมากที่เหมือนก็ได้กลับมาทำงานกับเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ ในการ comeback ครั้งนี้ครับ ถ้าลองเปรียบเทียบกับตอนที่เดบิวต์ ผมไม่แน่ใจว่าตอนเป็นนิชคุณที่เดบิวต์ใหม่ๆ กับตอนที่ comeback รอบล่าสุด หรือณทุกวันนี้
ครับผม
มันมี อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันนั้นคำถามที่หนึ่งนะและมันมีอะไรที่ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยบ้างครับ
ครับผม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดน่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเราหกคนคืออย่างเดบิวต์แรกๆอย่างเงี้ยเราก็คือเด็กหกคนที่อยู่ดีๆบริษัทก็จับให้มารวมตัวกันเพื่อที่จะต้องเดบิวต์เพื่อที่จะต้องทำงานด้วยกัน ก็ยังมีการแข่งขันกันยังมีการอาจจะไม่ถูกกันบ้างฉันอยากจะดังกว่าคนนู้นฉันอยากจะดังกว่าคนนี้ฉันอยากได้ part ร้องเพลงมากกว่านี้อยากจะได้ออกทีวีมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีแต่ว่าตอนนี้คือ เราหกคนเราคือเสริมกันแล้วกันนะครับไม่จำเป็นต้องพูดแล้วแค่แบบมองตากันหรือว่า คืออาจจะคือรู้สึกได้เลยว่าคนนี้ โอเคเขาไม่อยากเขาไม่อยากทำตรงนี้งั้นฉันทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นการที่มาสื่อสารกันด้วยใจมากกว่าตอนเดบิวต์ช่วงแรกๆนี่คือเราต้องคอยมานั่งคุยกันต้องมาคอยมาปรับความคิดไม่ถูกกันก็อ่ะมานั่งกันเลยหกคนมีอะไรพูดออกมาจะจะอายุน้อยกว่าจะอายุมากกว่าคือไม่สำคัญเป็นเป็นพี่เป็นน้องคือเราพูดได้เสมอเพราะว่าเราคือ
โอเค พี่คุณโอเค
ทีมทีมหนึ่ง
โอเค
ถ้าเราจะทำให้เราจะทำให้ทีมเวิร์กเรา มันดีขึ้นได้เนี่ยมันต้องต้องพูดต้องคุยต้อง ต้องดีเบตกันตลอดเวลาครับว่าเราจะทำยังไงต่อไป
ว่าพี่คุณพอจะนึกช่วงเวลาหรือเหตุการณ์ออกไหมครับว่ามันมีตอนไหนไหมฮะที่สำคัญแล้วมันทำให้เฮ้ยเราเปลี่ยนจากแข่งขันกันบ้างมาเป็นส่งเสริมกันจริงๆ
คือตลอดระยะเวลาตั้งแต่ที่ผมเดบิวต์จนมาถึงนี้มันจะมีอะไรมันจะมีเหตุการณ์ที่ดีเหตุการณ์ที่ร้ายเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นแล้วทำให้เรามีความสุขมากมันเหมือนกับเชือกที่เราผูกอะครับแล้วก็ค่อยดึงไปเรื่อยๆดึงดึงดึงจนมันแกะน็อตไม่ออกแล้วอะครับ เราหกคนมันเหมือนกับเชือกเส้นนั้นที่ตอนแรกก็แค่ผูกปมเอาไว้ก่อน แล้วก็พอระยะเวลามันด้วย pressure ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสุขด้วยความเศร้ามันมันดึงจนแบบน็อตมันกลายน็อตน็อตเนี้ยมันกลายเป็นแบบ มันติดกันไปแล้วอะครับผมมันคือความที่เราจับมือกันจนแบบไม่ปล่อยแล้ว ปล่อยไม่ได้แล้วอะครับผม ประสบการณ์ของพวกเรา หก คนที่ผ่านมาด้วยกันมากกว่าที่
อืมอืม
ทำให้เรา หก คนเป็น ทู พี เอ็ม
โอเค
ไม่ใช่แค่ ผู้ชาย หก คนที่มารวมตัวกันเพื่อเป็น ทู พี เอ็ม
ดีนะครับเออตอนแรกพอฟังคำว่ามันเป็นน็อตนะเป็นปมเราจะสำหรับผมเมื่อกี้ที่ฟังอาจจะ negative นิดนึงเฮ้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันไม่ได้
ใช่ใช่
negative มันเป็นความเหนียวแน่นกลมเกลียว
คือใช่ครับ เพราะว่า pressure makes diamond คือมันมันคือคำนั้นคือเป็นอะไรที่ถูกมาก ๆ เพราะว่า ไม่ว่าเราจะเป็นทีมหรือว่าจะเป็นบุคคลคนคนคนหนึ่งอย่างเงี้ย การที่เราจะเป็นคนที่ดีขึ้น เราต้องมี pressure คอยผลักเราคอยดึงเราอยู่ตลอดเวลาทำให้เรา รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด แล้วถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยเราต้องทำยังไง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความผิดความที่มันสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือว่าคนรอบที่เราอาจจะทำให้คนรอบตัวเราเนี่ยรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคครับคำถามเหมือนข้อเหมือนภาพที่แล้วครับมีภาพเหตุการณ์ไหนตั้งแต่เป็น
ครับ
ทู พี เอ็ม มาไหมครับว่าถ้าเป็นไปได้
ที่อยากจะซ่อมอะครับ
ลองซ่อมมันดูสักหน่อยครับ
ชีวิตตอนนี้ผมคือสมบูรณ์มากสมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเคยจะเป็นมาในชีวิตของผม คือไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรเลยเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนอะไรเล็ก
อืมอืมอืม
ๆ น้อยๆในอดีตเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นผมคนนี้ก็ได้ เลยไม่อยาก จะซ่อมอะไรครับ แค่ อยากจะกลับไปเพื่อไป relive moment moment นั้น moment moment ที่มีความสุขของเรา ตอนนั้นมากกว่า อย่างอย่างตอนขึ้นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ อย่างไป คอนเสิร์ตโตเกียวโดมที่แบบมีคนดู ห้าหมื่น คนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็น moment ที่มีความสุขมาก แค่อยากกลับไป relive มากกว่า แต่ไม่ไม่อยากกลับไปซ่อม ไม่อยากกลับไปเปลี่ยนครับผม
โอเคยอดเยี่ยมครับภาพต่อมาครับอันนี้สนุกดีแล้วก็ผมชอบภาพนี้มากนะครับ
อ่ะ
มันเป็นภาพที่ถ้าอ่านตามในแคปชั่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่คุณน่าจะไปเจอประโยคนี้อยู่บนเสาหรือว่าอยู่บนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่แน่ใจว่าผมถ่ายเองหรือผมเจอบนอินเทอร์เน็ตแต่มันเป็นอะไรที่ผมเห็นแล้วแบบ
อืมครับ
มันเป็น quote ที่ดีที่ผมอยากจะแชร์ให้กับคนที่อาจจะประสบกับความพ่ายแพ้ประสบกับความไม่สำเร็จอยู่ หรือว่ากำลังท้อแท้กับชีวิตอยู่ครับ uh, having a rough day, place your hand over your heart, feel that. That's called purpose. You're alive for a reason, don't give up. คือ ไม่ว่าเราจะพ่ายแพ้ขนาดไหนเราจะท้อแท้ขนาดไหนก็คือแบบ อ่ะ จับไปที่หัวใจ เอามือจับไปที่หัวใจ หัวใจยังเต้นอยู่ นี่แหละคือจุดจุดประสงค์ของการที่เราควรจะอยู่ เพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่ คืออย่าอย่า give up มาผม คนอาจจะไม่คิดว่าผมเออไม่จะมีความเศร้ามีความทุกข์ แต่มันผมก็คือมนุษย์คนหนึ่ง แล้วบางทีผมผมก็มี bad day ที่แบบ เออไม่ไม่อยากจะทำอะไรแล้วคือแบบอยากจะ หายไปจากโลกนี้คือแบบอยากจะไปที่ที่ไม่ผมไม่มีคนรู้จักผม มีครับ แต่ว่า เราต้องคิดไปถึงว่า เราทำเพื่อใคร สิ่งที่เราทำอยู่ทุกๆวันนี้งานที่เราทำอยู่ทุกๆวันนี้เพื่อใคร แล้วนั่นคือนั่นคือจุดประสงค์จุดประสงค์หนึ่งของการมีชีวิตอยู่ การที่เราทำสิ่งที่เราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรายังมีชีวิตอยู่หัวใจยังเต้นอยู่ เราต้องอยู่ต่อไป เราต้องทำให้ชีวิตเนี้ยเป็นชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ว้าวโอเค
แล้วก็คือแบบ ชีวิตเราชีวิตหนึ่งอะครับอ่ะอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ผมเกิดมาเป็นคนคนเดียว ถ้าผมไม่ทำอะไรให้กับคนอื่น คนรอบข้างครอบครัวของผม คนที่รักผมเลยเนี่ย มันเป็นชีวิตที่ว่างเปล่าที่แบบไร้จุดหมายไร้จุดประสงค์มากๆอะครับ
ไม่รู้ว่าจะถามอะไรต่อเลย ดีมากครับโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวต่อไปฮะก็จะเป็น
ครับผม
part ของภาพยนตร์และ Cracked หรือว่าภาพหวาดนะครับอันนี้มีอันแรกมันจะเป็นภาพนี้นะครับอันนี้ผมก็แอบไปดึงมานะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นของมันนะเริ่มต้นอย่างนี้คือคุณท็อปผู้กำกับภาพยนตร์นะฮะบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่
ครับผม อืมครับผม ครับ
dark ที่สุดเขาใช้คำนี้อยู่ใน Production Note นะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่คุณที่เป็นนักแสดงเข้าไปอยู่ในบทบาทของทิมอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ ครับ
อะไรคือความ dark ของมันและความ dark อันนี้มันมีประโยชน์อย่างไรที่คนถึงควรจะมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
บทส่วนใหญ่บทที่ผมเลือกเล่นมาจนถึงวันนี้คือเป็นบทที่สดใส
อืม
ให้ความสุขให้ความให้ให้ความหวังกับคน แต่ว่าบททิมเนี่ยครับเขาเป็นคนที่เป็นคนธรรมดาทั่วไป พี่ท็อปเขาเขาเน้นตรงนี้มาก หน้าเนี่ยคือนิชคุณแต่ความรู้สึกคือไม่ใช่คือเป็นทิม มีความทุกข์มีความเศร้า มีปมด้อย ซึ่งเป็นการบ้านที่หนักมากสำหรับผม เพราะว่าผมเป็นนิชคุณมาสามสิบกว่าปี แล้วจะอยู่ดีจะมาให้เปลี่ยนเป็นทิมมันก็มันก็ไม่ง่ายอ่ะใช่ไหมครับ ผมรู้สึกผมจะมามาถึงเมืองไทยสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ก่อนเริ่มถ่าย
ครับ
ก็เริ่มเวิร์กช็อปกับแพทหรือเวิร์กช็อปคนเดียว มีเวิร์กช็อปเรียนรู้เกี่ยวกับการวาดรูป การจับดินสอการจับพู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเวิร์กช็อปการ move เขาเรียกว่า movement training
อืม
คืออย่างจะถ้าผมธรรมดาเป็นคนเดินอย่างนี้อะลองเปลี่ยน ลองคิดเป็นคนอื่น ลองคิดทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็หนักค่อนข้างมากเวิร์กช็อปประมาณอาทิตย์กว่าครับผม เกือบทุกวัน คือผมเป็นเป็นเป็นคนเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้ เท่าไหร่ดูหนังเศร้าก็ไม่ค่อยร้องไห้อ่ะก็การบ้านครูก็ก่อนจบเวิร์กช็อปเนี่ยอยู่ต้องร้องไห้ให้ได้ ก็พยายามพูดเรื่องเศร้าพูดอะไรก็น้ำตาก็ไม่ออกครับ จนแบบถึงวันสุดท้าย ครูก็ให้ผมนอน แล้วก็ก็กดจับมาที่หน้าอกผมแล้วก็กด บอกว่านี่คือความทุกข์ความเศร้าที่คุณนิชคุณเคยรู้สึกมาตลอดชีวิต ทั้งหมดเนี่ยรวมมาแล้วก็กดไปที่ใจของนิชคุณ มีอะไรพูดออกมาเลย ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าวันนั้นผมพูดอะไรคือแบบเราร้องไห้แบบชั่วโมงหนึ่งร้องไห้ไม่หยุดอะฮะขนาดนั่งคุยแบบเรื่องตลกกันยังหัวเราะยังแบบน้ำตายังแบบไหลไม่หยุดเลย แล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันโล่งอกมาก เพราะว่าผมเป็นคนที่ ผมอยู่ ไปไปไปเมืองนอกตั้งแต่สิบสอง อยู่ด้วยตัวเองมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วเป็นคนที่แบบเจออะไรก็ต้องเก็บเอาไว้แบบฉันโชว์ความอ่อนแอไม่ได้เป็นลูกผู้ชายโชว์ความอ่อนแอไม่ได้ แล้วคือวันนั้น ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนี่ยคือแบบมันไหลออกมาหมดเลยครับผม ซึ่งเป็นความความรู้สึกที่ดีมากเลยไอ้หนังหนังเรื่องนี้ครับ Cracked เป็นอะไรที่พอผมตอนถ่ายเนี่ยมัน มัน dark เพราะว่า ต้องไม่ใช่คนที่ให้ความสุขกับคนต้องไม่ใช่คนที่ให้ความหวังกับคน เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ ไม่ชอบบอกไม่ชอบ อยากต่อยคือต่อย อยากจะทำอะไรคือทำ แล้วแล้วมันยิ่งมันเป็นหนังหนังผีหนังน่ากลัวอย่างเงี้ยครับตอนที่ผมถ่ายกับแพท เราแทบไม่ไม่คุยกันเลยครับ เราก็นั่งแยกกัน
อืมอืมอืม
แล้วพอพอจะซ้อมจะจะต่อบทก็ค่อยมาเจอกัน คือบรรยากาศของกองถ่ายบรรยากาศของนักแสดงทุกๆคนเนี่ยมัน มันแทบไม่มีความร่าเริงไม่มีความสดใสอยู่ในตัวเลยครับเพราะว่า อ่ะมันเป็นรูปของภาพวาดภาพหนึ่งที่ที่ค่อนข้างหลอนที่มีมีผีสิงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันแล้วมันก็วนมามาถึงตัวละครว่าแบบเราเราได้รับพลังงานอะไรจาก ภาพวาดเราอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ ในเมื่อหนังมันไม่ได้เป็นหนังที่สดใส
ครับ
แล้วก็ตัวละครอาจจะได้อะไรจากการสะท้อน reflect อะไรบางอย่างจากการเห็นภาพวาดใช่ไหมครับ
ครับผม
คนดูล่ะครับ คนดูจะได้อะไรจากความไม่สดใส คนดูจะได้อะไรจากการภาพวาดหลอนๆเหล่านั้นนะครับ
ทุกคนมีอดีต ทุกคนมีปมด้อยทุกคนมีความเจ็บมีความปวดร้าวอยู่ในใจ แต่ว่าทุกคนเนี่ยมันเหมือนกับภาพที่มันมี crack เนี่ยครับจะซ่อม crack ในหัวใจของทุกคนยังไง จะเลือกซ่อมยังไงดีกว่าจะเรียกคนมาซ่อมให้หรือว่าจะซ่อมเองหรือว่าจะเปิดดู crack เนี่ยออกให้หมดว่าภายใต้ภาพนี้มันมีภาพอื่นหรือเปล่า ภายใต้ความเศร้าอันเนี้ยมันมีความเศร้าอื่นหรือว่าอันอื่นที่มัน ที่มันทิ่มแทงเราอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า จากหนังเรื่องนี้ผมว่าน่าจะที่ได้มากที่สุดน่าจะเป็น crack ในใจของทุกๆคนว่า มันคืออะไรเราจะซ่อมเองหรือว่าจะให้คนอื่นมาซ่อมให้
ผมเคยสัมภาษณ์กับนักแสดงหลายๆคนนะฮะที่ผ่าน workshop session การร้องไห้มา คือแต่ละ session มันก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าหลายๆคนครับที่ก่อนหน้านี้ไม่ร้องไห้ไม่เป็น
ใช่ใช่ ครับอ่า
แล้วเมื่อผ่าน session การร้องไห้ไปแล้วครับ หลังจากนั้นน่ะเขาจะกลายเป็นคนที่ sensitive มากขึ้นเปิดรับ
ครับผม
เปิดประสาทสัมผัส เปิดหัวใจเพื่อที่แบบรับความอ่อนไหวมากขึ้น
อืมอืม ครับผม
แล้วก็ร้องไห้มากขึ้น
ครับ ฮะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะครับ
เรื่องดีใช่ครับ
ใช่พี่คุณเป็นมีแบบนั้นบ้างไหมเนี่ยเราบอกว่าเราต้องซ่อมเองต้องเก็บเอาไว้
ผมว่าผมกลับมาเป็นคนเดิมนะฮะที่ที่ค่อนข้าง ก็ยังยัง ยังซ่อมแคร็กของตัวเองเหมือนเดิมพยายามเป็นคนแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ว่าเปิดมากขึ้นครับ เรายอมรับว่าเราเป็นคนยังไงมากขึ้น คือไม่โกหกตัวเองนะ
อืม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 ใช้คำว่าน้อยลง
โกหกตัวเองน้อยลง ครับผมน้อยลง แต่มันความเป็นมนุษย์มันช่วยไม่ได้ครับ เรามีความ
อืม
jealous เรามีความที่อยากจะดีกว่าคนอื่น อยากจะเก่งกว่าคนอื่น อยากจะดังกว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าเรายอมรับได้ว่าเราเป็นเป็นคนยังไงอยู่ในสถานการณ์ยังไงเนี่ย มันจะช่วยให้เรา
ว้าว
เดินหน้าได้ได้เร็วขึ้น
โอเคนี่ขออนุญาตถามเพิ่มเติมเพราะว่าน่าสนใจครับพี่คุณ
ครับผม
นอกจากเรื่องความเก่งความไม่เก่งครับคนอย่างนิชคุณโกหกตัวเองด้วยเรื่องอะไรบ้างครับ
บางทีมันมีสองด้านนะครับโกหกตัวเองเพื่อที่จะปลอบใจตัวเอง ว่า it's okay มันไม่เป็นไร เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ แล้วมันจะดีขึ้น จะดีหรือไม่ดีขึ้น รู้ได้ยังไง เราไม่รู้แต่ว่าก็คือโกหกไปตัวเองไปก่อนปลอบใจตัวเองไปก่อน
โอเค โอเค
แล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งที่ ที่ไม่ค่อยทำแล้วครับ ช่วงนี้คือคืออย่างที่บอกคือ รู้ว่าใช่แต่บอกว่าไม่ใช่
โอเค
รู้ว่าไม่ใช่ แต่บอกว่าใช่
อีกอีกกระบวนการหนึ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอในห้องเวิร์กช็อปโดยเฉพาะเวิร์กช็อปที่มันเป็นการ ค้นลงไปในตัวเองอะฮะ
ครับผม
มันจะเจออย่างหนึ่งคือเรามักจะค้นไปเจอลักษณะนิสัยบางอย่างที่เราไม่ชอบเคยเจอความรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า
ผมรู้เลยว่าผมเป็นคนที่มีความ เหมือน The Hulk ครับ มีความโกรธอยู่ในตัวตลอดเวลา ซึ่งผมเลือกที่จะจะกดมันเอาไว้ พอพอเวิร์กช็อปนั้นเสร็จปุ๊บก็ได้ค้นพบว่าการที่เรามีความโกรธอยู่ตลอดเวลา แล้วแบบพยายามกดมันเข้าไปพยายามบอกว่ามันไม่ใช่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันไม่ healthy มันไม่แบบ
อืม
มันไม่ healthy มากอะเราพยายามจะหาความเท่าเทียมกัน แต่ว่าเราให้ความเท่าเทียมกับคนอื่นหรือเปล่าอาต้องมาถามตัวเอง เราความเท่าเทียมกันมันคืออะไร ความยุติธรรมมันคืออะไร อ่ะก็เริ่มลองถามตัวเอง แล้วก็เริ่มยอมรับว่าความมีความโกรธอยู่ในตัวเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี
อืม
เราโกรธในเรื่องอะไรว่าเออเราโกรธที่เรา อ่ะอย่างขึ้นเวทีครั้งเนี้ยโกรธว่าทำไมเล่นผิดทำไมซ้อมมาเยอะขนาดนี้ทำไมเล่นผิด โกรธแล้วทำไงต่อไป ก็ซ้อมให้มากขึ้นสิ ก็ใช้เวลาซ้อมให้มากขึ้น
อ่า
มันคือเปลี่ยนเป็นในความโกรธในทางบวกมากกว่า ไม่จำเป็นว่ามันสิ่งที่ไม่ดีที่เราที่เกิดกับชีวิตเรา หรือความคิดไม่ดีที่เกิดกับที่เกิดขึ้นในหัวเราเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีตลอดไป มันเราเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่ดีได้ครับผม
โอเคครับ part การแสดงไปอ่านบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้มาทั้งหมดทั้งพี่คุณทั้งแพทพูดเหมือนกันหมดว่ามันเหนื่อยมากมันหนักมากแล้วเมื่อกี้ก็มีเกริ่นๆให้ฟังไปแล้วว่ามันหนักจริงๆมันหนักขนาดไหนครับ
ครับ ภายในเดือนครึ่งที่เราถ่ายกันเนี่ยครับ สิ่งที่หนักที่สุดคือผมต้องเป็นทิม ผมเป็นคนชอบฟังเพลง โรแมนติกเพลงรักสบายสบายฟังสบายหูอย่างเงี้ยผมก็เปลี่ยนมาเป็น
อ่า
ผมจะมี playlist ที่เรียกว่า Mood จะเป็นเพลงเศร้าทั้งอัลบั้มทั้ง playlist เลยครับ ตลอด <laughs> เดินขึ้นฟังแต่ Mood ครับผม
อืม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 
ทำการบ้านพยายามทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นทีมจะเป็นทีมยังไง จะเป็นทีมยังไงให้น่าสนใจเป็นทีมยังไงให้ให้คนดูแล้วแบบ รัก แต่ว่ากลัว
อีกเรื่องหนึ่งที่พี่คุณพูดเมื่อกี้คืออยากให้คนดูรักทิม
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นโดยไม่ spoil ครับทิมเป็นคนที่จุดจุดจุดเลยอยากให้คนรักเขาครับจุดจุดจุดนั้นคืออะไรครับ
ทิมเป็นคนจริงจัง เป็นคนแน่วแน่ครับผมเป็นคนเป็นคนมีมีความมุ่งมั่น
ครับ มุ่งมั่นจริงจัง
เป็นคนมีความมุ่งมั่น
โอเคครับเท่านี้ครับโดยไม่ spoil นะฮะแล้วก็มีอีกครับ ดึงข้อมูลมาจาก Production Note เหมือนกันประเด็นนี้ค่อนข้างสำคัญพอสมควรนะฮะ
ครับ
Production Note เขียนข้อมูลเอาไว้ว่า เป็นเรื่องที่อยากพูดถึงความเจ็บปวดที่เกิดจากความสวยงามที่ฉาบฉวย
ครับอ๋อว้าว
นะครับเป็น รอยร้าวที่เกิดจากการที่เราไม่ได้เป็นคนสำคัญ ครับ
ครับ
สำหรับที่คุณอยากจะขยายความประเด็นนี้ยังไงบ้างครับคือความสวยงามที่ฉาบฉวยกับรอยร้าวที่เกิดจากการที่เราไม่ได้เป็นคนสำคัญ
อย่างที่ผมบอกคือ เราจะประสบความสำเร็จด้วยการไปเบียดเบียน การไปกดหัว
อืม
การไปเหยียบ คนอื่นเพื่อเป็นบันไดหรือเปล่า
ครับ
ใช้ความทุกข์ของคนคนหนึ่งเพื่อวาดภาพที่สวยงาม เนี่ยภาพวาดเป็นเป็นภาพวาดของคนคนนี้ ไม่ได้สนใจความสามารถของคนคนนี้ สนใจแต่ภาพที่เขากำลังวาดอยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลึกมาก แล้วมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับผม
อืมอืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เราควรจะเก็บมาคิด เราเราไปเบียดเบียนคนอื่นกับโพสต์ที่เราโพสต์หรือเปล่า กับคำที่เราอย่าง Twitter อย่างเงี้ยครับ เราอยากจะแบบ พูดคำสวยงาม แต่เราทำให้คนอื่นเป็นทุกข์หรือเปล่า
โอเคอันนี้เป็นประเด็นความสวยงามที่ฉาบฉวยอีกหนึ่งคำคือรอยร้าวที่เกิดจากการที่เราไม่ได้เป็นคนสำคัญครับ
ใช่ครับผม คือคนมนุษย์ทุกๆคนเนี่ยอยากเป็นคนสำคัญ อยากเป็นคน
อืม
ที่คนให้ความสนใจ อยากเป็นเราพูดอะไรคนก็ฟัง เราพูดอะไรคนก็บอกว่าถูก ตรงกับประเด็นของโซเชียลมีเดียมากๆ ทุกคนอยากเป็นคนมีความสำคัญ โพสต์ รูปสวยๆลง ไอ จี เช็คว่าเราได้กี่ไลค์อ่ะไปลองไปเช็คของเพื่อนเราทำไมเพื่อนเราได้ไลค์มากกว่าเรา ซึ่งมันเป็น เป็นรอยร้าวที่เราสร้างเองครับผม
ใช่
เป็นรอยร้าวที่รอยร้าวที่เราสร้างเอง มันไม่มันไม่จำเป็นเลยที่จะจะมีรอยร้าวรอยร้าวนั้น แต่ว่าด้วยความที่เราอยากเป็นคนสำคัญ เราอยากให้คนรักเรา
แล้วถ้ามองในมุมของนิชคุณ ทู พี เอ็ม นะฮะอันนี้ภาพมันชัดนะว่าเป็นไอดอลมีเป็นที่รักของผู้คนฮอตเทสรักมากหลายๆคนเรารู้จักเราเต็มไปหมดนิชคุณ
ครับผม ครับ
ทู พี เอ็ม ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดกับการเป็นคนไม่สำคัญ อยู่บ้างไหมครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีครับ มีมีบางครั้งที่แบบได้ได้ได้ร้องน้อยจัง อ่ะ ทำไมฉันร้องแล้วทำไม กล้องไม่ถ่ายฉัน มันมีบ้างครับผม
อืม
ด้วยความเป็นมนุษย์นะครับมันมีมันมีมันมีจุดตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราเป็น ทู พี เอ็ม เราผม ถ้าแฟนคลับชอบ ถ้าคนดูดูแล้วชอบ
อ่า
แค่นั้นก็พอแล้วครับ เพราะว่าเราคือกลุ่มเดียวเราเราคือ เราคือเหมือนกับหกคนในร่างเดียว คือเราไปด้วยกัน
โอเค
ขาซ้ายขาขวาขาซ้ายขวาเราเดินไปด้วยกัน มันไม่มันไม่ไม่ได้เกี่ยวว่าใครใครดังกว่า ใครดังน้อยกว่า
อืมอืม
ใครได้ซีนมากกว่า เรากลายเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เราเดินไปด้วยกันแล้ว ไม่ใช่แบบ
โอเค
พยายามจะแบบดึงมือเราจะไปทางนี้ฉันจะไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมอย่างหนึ่งครับว่าเราสามารถหาจุดร่วมอะไรบางอย่างไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจากอาชีพทุกอาชีพได้เสมอครับ
ครับ
ลองให้พี่คุณเปรียบเทียบหรือว่าเชื่อมโยง หาจุดเกี่ยวข้องกันนะระหว่าง
มีความร่วม
ใช่ครับระหว่างการเป็นช่างซ่อมภาพวาดของทีมกับการเป็นนิชคุณ
ครับผม
ทู พี เอ็ม ครับ
ผมว่าไม่ว่าจะทำงานอะไรอะครับผมถ้าเราไม่ไม่พัฒไม่พยายามพัฒนาฝีมือของตัวเอง ความสามารถของตัวเองเนี่ย มันไม่มีทางที่เราจะได้ดีกว่าคนอื่น อ่ะอาจจะอาจจะโชคอาจจะช่วย อาจจะมีโชคช่วย โชคคอยดัน แต่ว่า มันจะดันเราถึงเมื่อไหร่ อย่างชีวิตเราที่ท่านที่บอกคือถ้าร้อยปีนะครับ เราจะทำงานแค่สิบปีหรอ เราต้องทำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะอยู่แค่จุดเดิม
โอเค
ห้าสิบหกสิบปีหรอ เราต้องค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจน อาจจะไม่ใช่ที่หนึ่งแต่ว่าก็ต้องดีกว่าวันนี้ ต้องดีกว่าเมื่อวาน ต้องดีกว่าเดือนที่แล้ว อยู่ตลอดเวลาครับผม
ถ้าพูดแบบนี้ไม่ใช่แค่ช่างซ่อมภาพวาดกับการเป็นศิลปินทุกๆอาชีพ
ทุกๆอาชีพเลยครับผม
ใช้ข้อนี้เหมือนกันหมดโอเค
ทุกๆอาชีพ
ครับ
ครับผม
เหลือสองคำถามครับอันแรกนอกจากภาพวาดครับพี่คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ซ่อมแซมได้ยากที่สุดครับ
ความน่าน่าจะเป็นความรู้สึกของคนนะครับ
ครับ
ความรู้สึกกับความ trust ความเชื่อถือ
ความเชื่อถือมันคือถ้าเสียไปแล้วโอ้โหเออเนี่ยมันร้าวแบบร้าวจริงๆเนาะ
ใช่ครับผม มันร้าวจริงๆ มันเหมือนแก้วแตกเอาเอากาวมาแปะ มันก็ยังเราเห็นรอยร้าวอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมครับ เรื่องซึ่งเราซ่อมไม่ได้จริงๆแล้วเราจะหาเศษที่มันแตกเนี่ย
อืม
มันก็หายาก เทน้ำไปเท่าไหร่มันก็น้ำมันก็ไหล มันก็มันก็รั่วออกมาอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ซ่อมยากมาก อย่างผมก็เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เด็กๆ ผมก็ทำนู่นทำนี่ทำให้แบบอ่ะเสียความน่าเชื่อถือบ้าง กว่าเราจะกว่าเราจะทำให้ คนเชื่อเชื่อถือในตัวเราเนี่ยมันก็มันก็ยาก
อ่า เชื่อถือเราเชื่อใจเราอืมอืมอืม
เชื่อใจเรามันก็ยาก แต่ว่าก็ต้องพยายามไปเรื่อยๆครับผม
โอเคครับถ้าไม่ใช่อันนี้ให้ลองจินตนาการเล่นๆถ้าไม่ใช่ช่างซ่อมภาพวาดที่คุณอยากเป็นช่าง ซ่อมอะไรบางอย่างฮะ อยากเป็นช่างซ่อมอะไรดีฮะ
อู้ ซ่อมอะไรดีฮะ ผมอยากเป็นช่างซ่อมได้ทุกอย่างนะ
โอ้โหขี้โกงอะ
<laughs>
<laughs> ช่างอเนกประสงค์ซ่อมอะไรก็ได้ทุกอย่าง
เออคือผมเป็นเออผมเป็นคนชอบ ชอบซ่อมอ่ะ ขนาดซ่อมของก็อยากพยายามไม่เรียกคนพยายามซ่อมด้วยตัวเอง
อ่าโอเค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 
คือมันเป็นเป็นขั้นตอนการเรียนรู้ไปในตัวครับผม
อืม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 
เพราะว่าถ้ามันถ้ามันเสียอีกก็ต้องเรียกคนอีกอันสิ่งอัน สิ่งที่ผมซ่อมเองไม่ได้ก็การที่ต้องเรียกถ้าไม่งั้นมันจะเสียไปมากกว่านั้น
โอเค ว่ะ
ครับผม
โอเคครับสุดท้ายครับเหมือนอันนี้คำถามนี้จะลองกลับด้านจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดจากภาพใน
ครับ
Instagram เนาะคราวนี้อยากให้พี่คุณลองเลือกภาพในความทรงจำในชีวิตนะครับอันนี้แล้วแต่พี่คุณเลยผมไม่ได้เป็นคนเลือกให้
ครับผม ครับผม
เลือกมันมาสักหนึ่งภาพครับแล้วก็วาดมันออกมาเป็นภาพภาพหนึ่งอะเนาะ พี่คุณคิดว่าภาพนั้นนะมันจะเป็นภาพเหตุการณ์ไหน มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วก็ อาจจะใช้เทคนิคไหนในการวาดขึ้นมาก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ให้จินตนาการเต็มที่
โอ้โห อืมได้ครับผม อันนี้ผมผมไปไปเคยไปอ่านเป็นบทข้อความสั้นๆคุณยายสอนนักเขียนคนนี้ครับว่า คนเราอ่ะเหมือนดินสอแท่งหนึ่ง เราจะเขียนได้ต่อเมื่อมีมีดมากรีดมีความมีอุปสรรคมากรีดทำให้เราแหลม เราก็เขียนได้เขียนไปเขียนมามันก็จะทื่อใช่ไหมครับก็ต้องเหลาอีกก็เหมือนกับเหมือนกับประสบการณ์ในชีวิต เหลาให้เราให้ให้แหลมให้คมให้ให้ให้เขียนได้ แต่ว่าต้องจำไว้ว่าเขียนไปเนี่ยถึงจะลบยังไงอ่ะ มันยังมีรอยอยู่ ซึ่ง ผมไปเห็นภาพภาพหนึ่งมันเป็นรูปดินสอแท่งหนึ่งครับผมคือตรงก้นเป็นยางลบแล้วก็มีดินสอก็แหลมแล้วมันเป็นวงกลมวงกลมหนึ่งฮะ คือทางนี้ก็จะเป็นเป็นขีดดินสอทางนี้ก็เป็นขี้ยางลบ นึกออกไหมฮะ แล้วมันคือวนไปเรื่อยๆไงฮะนี่คือชีวิตของเราว่าเราอาจจะลบความทรงจำได้แต่มันยังเหลืออยู่อาจจะเหลืออยู่ในความทรงจำของคนอื่นถ้าผมอยากวาดภาพผมอยากวาดภาพอย่างนี้มากกว่าครับผม
อืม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 
ผมต้องเลือกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย
โอเค
ขี้ยางลบเนี่ยมันจะเป็นขี้ยางลบที่ดีหรือว่าเป็นขี้ยางลบที่ทำให้คนอื่นมีความทุกข์ หรือว่าจะขี้ยางลบมันจะให้ความสุขกับคน อืมเป็นภาพอย่างนี้มากกว่า
อืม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 โอเคเป็นนำเสนอคล้ายๆเป็นสัจธรรมในชีวิตที่เราจะต้องเจอ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เนาะอยากวาดเป็นภาพแบบนี้มากกว่า
มันเหมือนกับคาร์มากรรม
อ่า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 
อย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นเลยครับผมเชื่อมากว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะผมจะได้รับกลับมาคิดให้ดีก่อนทำอะไรอย่างเงี้ยก่อนพูดก่อนทำครับ
โอเคครับพี่คุณเรียบร้อยครับ
ครับ
น่าจะประมาณนี้นะครับและเดี๋ยวตัวภาพยนตร์ Crack นะครับภาพหวาดก็รอติดตามได้วันที่ยี่สิบสี่
ครับผม
กุมภาพันธ์นะครับขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ หวังว่าจะชอบกัน